โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารส่งเข้าประกวดค่ะ
พอใส่ชุดหนูน้อยนพมาศแล้วก็จะมีความเรียบร้อยในตัวนะ
ค่ะ
เหมือนเราสองคน ผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศหมายเลขสิบสามเด็กหญิงพัชดาภาพุ่มพวง น้องน้ำพริกหวานค่ะ
ร้านคุณชายส่งเข้าประกวดค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องมะเหมี่ยวค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องมะเหมี่ยวนะคะ มาแนะนำตัวเองข้างหน้าเลยค่ะลูก
วันนี้น้องมะเหมี่ยวจะมาแสดงความสามารถในการแสดงรำอวยพรนะคะ
ส่งสายตายิ้มหวาน ให้กับท่านคณะกรรมการด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องมะเหมี่ยวแนะนำตัวเองค่ะลูก
ไปไม่ได้
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันลอยกระทงในปีนี้ทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายทานจันลอน ชื่อเล่นชื่อน้องมะเหมี่ยว อายุ แปด ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร ผู้อำนวยการสถานศึกษาของหนูชื่อ ท่านผอ.สมพันธ์มีบัวทองค่ะ My name is สายทานจันลอน My nickname is มะเหมี่ยว I am study in grade two. I am study in เทศบาลตะพานหินวิทยาคารสคูล ลอยกระทง Day Festival this year Festival of Happiness and Fun. May everyone be happy and enjoy with various activity today. ขอให้เทศกาลวันลอยกระทงในปีนี้ เป็นเทศกาลแห่งความสุขและความสนุกสนาน ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขและเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆในวันนี้นะคะ ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลอยกระทงอาจทำให้บางคนหลงทาง แต่ขอท่านกรรมการอย่าหลงลืมคะแนน ช่วยให้คะแนนให้หนูด้วยนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้หนูมาแสดงความสามารถพิเศษรำเพลงเชิญพระขวัญค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รับชม
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้า สู่กายอย่าหลีหนีหาย เลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย
ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการแสดงความสามารถพิเศษของน้องมะเหมี่ยวนะคะ เดี๋ยวน้องมะเหมี่ยวเลือกซอง
มะเหมี่ยวคะ ถ้าหนูไปลอยกระทงแล้วเราอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราเห็นกระทงเราลอยลอยลอยไปแล้วพบว่ามีคนน่ะ ว่ายน้ำไปคว่ำกระทงเราเราจะทำยังไง
ขอฟังคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
อ่ะเอาใหม่ มะเหมี่ยวไปลอยกระทงเรียบร้อยแล้วอธิษฐานแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยกระทงลอยไปแล้ว แล้วเห็นว่ามีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยไปคว่ำกระทงเรา ที่เราลอยไปอ่ะ มะเหมี่ยวจะทำยังไงคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูจะบอกกับเขาว่า ทำแบบนี้กับคนอื่นมันไม่ดี ถ้าทำกับคนอื่น สามารถทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือว่าเขาเอาเรื่องได้ค่ะ
นี่ อย่าอย่าบอกเขาว่าอย่าทำอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
มันเดือดร้อนคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมะเหมี่ยวจะเอาเรื่องอะไรเขาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาแค่บอกเขาเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าน่ารักมากค่ะน่ารักมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องมะเหมี่ยว ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสอง ค่ะ